มือถือนะครับไม่มีซิมนะครับไม่มี อินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ว่าผมเปิดมือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับปล่อย Wi-Fi Hotspot มานะฮะแล้วใช้มือถือ iPhone นะครับหรือไม่ก็ นะฮะผมมี iPad ที่จอมันไม่ค่อยดีนะ ผมจะดูผ่านจอมอนิเตอร์คอมพิวเตอร์นะฮะ คอมพิวเตอร์ของผมนี่ตอนนี้มันกำลังมีปัญหาอยู่ ผมก็จอมาเล่นซะเลย นะ เห็นไหมฮะ ด้านหลังของจอมอนิเตอร์นะคอมพิวเตอร์นี่มันก็จะมี power กับ ช่อง AV VGA นะพูดผิดนะ เข้าไปผมต่อตรงนี้แล้วนะครับนะฮะ สัญญาณเข้านี่นะฮะ จอนี่มันไม่มีรับมันรับได้แต่ภาพอย่างเดียวใช่ไหมครับเพราะว่ามันไม่ใช่ทีวีนะมันเป็นจอมอนิเตอร์ นะรับได้แต่ภาพอย่างเดียว ภาพที่จะจ่ายเข้าไปนะฮะผ่าน VGA นะ ผมเข้าผ่านตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เขาเรียกว่า ตัว converter นะครับนะ ครับ สามารถที่เปลี่ยนจากนะ input นะฮะ output นะฮะ ผมก็จะต่อเข้าไป นะครับ เพื่อจะต่อเข้ากับ จอมอนิเตอร์นะครับนะฮะ แล้วก็ ด้าน input ตรงนี้นะฮะ ผมก็จะเอาสายนะครับ HDMI นะครับตรงนี้นะครับเป็น HDMI นะฮะ นะครับต่อเข้าไปนะครับ นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ต่อ power เพื่อจะไปเลี้ยงนะครับ ตัวนี้เขารู้สึกเขาจะเรียกว่า MSL นะฮะ Mobile HD Link นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็ต่อเข้ากับมือถือ ผมก็ซื้อ สายมือถือ ที่จะต่อเข้า iPhone ดีๆหน่อยนะครับนะฮะ เห็นเขาสเปคเขามีสายขนาด 20 AWG American Wide Gauge นะซึ่งเป็นเส้นใหญ่หน่อยผมเข้าใจว่าสาย Data มันต้องเป็นสายที่เป็นสายที่เป็น Data ได้นะครับนะฮะ เพราะสายมันจะมีทั้ง จ่ายไฟสำหรับชาร์จที่เรียกสาย power กับ Data นะครับนี่ ที่เขียน 20 W AWG นี่มันสาย power นะครับ นะสาย Data มันจะเส้นเล็กนะแต่มันไม่ได้บอกว่าสายขนาดเท่าไหร่ ขนาด 20 AWG ถือว่าเส้นใหญ่ละนะฮะ อันนี้ประมาณเกือบร้อย นะ ก็เลย ลงทุนมานะครับ ต่อด้านไหนครับ ต่อด้านนี้นะครับอันนี้เป็น USB ตัวเมียนะฮะต่อ สายเข้าไปเลยนะฮะ นะครับ และอีกด้านหนึ่งก็ต่อเข้ากับมือถือเลยนะครับนะฮะ มือถือเดี๋ยวผมค่อยต่อก็แล้วกันนะครับ นะ แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวนะครับ ตัวคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับ มันต้องจ่าย power เข้าไปเลี้ยงด้วยนะครับนะ ตัวนี้ก็มีไฟเลี้ยงใช่ไหมฮะไฟเลี้ยงนะไฟเลี้ยงตัวนี้ผมเสียบไปเลยนะครับ นะฮะ นะครับไฟเลี้ยงนะฮะ แล้วก็ตัวคอมพิวเตอร์ตัวนี้ก็มีไฟเลี้ยงนะครับ โทษที ก็ต้องมีไฟเลี้ยงด้วยนะครับ นะฮะ นะครับ แล้วก็ ตัว ปลั๊ก มอนิเตอร์นะต้องจ่ายไฟนะครับ นะฮะ อันนี้ยังมีอันหนึ่งคือเนื่องจากว่า มันเป็นมอนิเตอร์ใช่ไหมครับมันไม่มีเสียงมีแต่ภาพ ตัวคอมพิวเตอร์ตัวนี้จะมี audio นะสำหรับเสียงนะครับ นะผมก็มีลำโพงนะเป็นลำโพงของคอมพิวเตอร์นะครับนะ จัดไปเลยนะครับ จัดไปเลยนะฮะ เสียบเข้าไปเลยนะครับ นะฮะ จัดเข้าไปเลย นะ แล้วก็ต่อไฟเลี้ยงลำโพงด้วยนะครับ นะฮะ อันนี้ ผมก็จะเปิดแล้วนะครับ น่าจะครบแล้วล่ะ นะครับ เปิด จอนะครับ นะฮะ อันนี้มันสำหรับถ้าเป็น Android นะฮะ ต้องแต่สำหรับ iPhone ไม่ต้องนะครับ ผมจะเสียบเข้าไปเลย Plug and Play นะครับ นะฮะ อันนี้ผมจะเปิด YouTube ก็แล้วกันนะครับ นะฮะ เดี๋ยวนะ มึน นะครับ เอาเรื่องนี้ไปเลยนะ
ซีรีส์สยองขวัญสควิดเกมของเกาหลีใต้ได้กลายเป็นกระแสบน
เห็นไหมครับมีเสียงออกมาแล้วนะครับ
Netflix แม้ว่าเรื่องราวนองเลือดในนั้นจะเป็นเรื่องสมมุติ
เห็นไหมครับ ตอนนี้สัญญาณยังไม่ค่อยดีนัก
แต่ปักกิ่งไม่กับความคิด
นะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าผมติดต่อสายยังไม่ดีนะครับ
นั่นคือมนุษย์ถูกปล้นอวัยวะและถูกนำไปขาย กลุ่มสิทธิมนุษยชนกล่าวว่า
เห็นไหมครับ
พรรคคอมมิวนิสต์จีนปล้นอวัยวะจากนักโทษทางการเมืองปีละ 100,000 คน
เชื่อมต่อกับ AirPlay แล้วนะครับ
ผ่านเครือข่ายค้าตามคำสั่งซื้อขนาดใหญ่ที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนดำเนินการตามรายงานของ
นะฮะเพราะว่า iPhone มันดีอย่างนะมันจะมี AirPlay นะครับนะฮะ
British Daily Mail
สามารถที่ จะเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกระจกนะ
เพียงหนึ่งสัปดาห์ก่อนหน้า Netflix จะฉายซีรีส์เรื่องนี้
ฉาย ภาพมาจากมือถือไปที่นั่น
ปักกิ่งอ้างว่าไม่มีโครงการปล้นเอาอวัยวะคนขณะมีชีวิตที่รัฐสนับสนุน
นะตอนนี้ผมมีปัญหากับ สายสัญญาณอยู่ นะฮะ
ก่อนหน้านั้นสหประชาชาติกล่าวว่า จีนกำหนดเป้าหมายเฉพาะไปที่กลุ่มชาติพันธุ์ภาษา
โอเค นะครับ
หรือชนกลุ่มน้อยทางศาสนาที่ถูกคุมขังและสร้างรายได้ปีละกว่า
เดี๋ยวผมก็จะลองดู
30,000 ล้าน
นะฮะiPad นะครับ iPad ตัวนี้นะฮะ เห็นไหมครับ เว้ย เห็นไหมมันมีภาพขึ้นมาแล้วนะครับ นะเห็นไหมก็จะฉายภาพขึ้นไปได้นะครับเหมือนกันนะครับ
ในช่วงเวลานี้เวียดนามกำลังพยายามพัฒนาตัวเองหลากหลายด้านเลยนะคะ
นะฮะ